อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมเป็นกรรม ตอนนี้ร้านเราไม่รู้จะเจ๊งหรือเปล่าท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาไงเนี่ยอันนี้ผมจะเอาใส่เนื้อดิบนะท่านผู้ชมให้ลูกค้ากินดิบๆเว้ยเผื่อลูกค้าชอบไงท่านผู้ชมเผื่อสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เบอร์เกอร์เกมแฮมเบอร์เกอร์น่ากินมากเลย <laughs> มานะครับผมสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Burger Game นะครับผมนะวันนี้เราจะมาเป็นพนักงานเขาเรียกว่าอะไรจะมาเป็นพนักงานทำแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมซึ่งวันนี้เราจะเป็นพนักงานใหม่เราจะไปสมัครงานร้านเบอร์เกอร์นะครับผมชื่อร้านว่าบรรลัยโภชนาการนะครับผมนะโอเคนะครับผมก่อนเราจะไปเป็นพนักงานนั้นก็ขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าฝีมือการทำแฮมเบอร์เกอร์ของเราจะเป็นยังไงนะครับผมนะโอเคเข้ามาในเกมแล้วมันก็ให้เรากด play นะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านแฮมเบอร์เกอร์เฮ้ยอันนี้มันมีคนอื่นมาด้วยเหรอเนี่ยสวัสดีทุกคน เราต้องทำงานยังไงวะเนี่ยเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ็งมาเหยียบโต๊ะได้ไงเนี่ย เฮ้ยร้านมันจะสกปรกนะเว้ยเพื่อน โอ้โห ในตอนนี้ทำไมเงินผมขึ้นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองดอลลาร์วะตอนนี้หกโมงเช้านะครับผมนะเอ้ยใครมากินแฮมเบอร์เกอร์แต่เช้าเลยปะเนี่ย สวัสดีน้องสาวสั่งอะไรครับผม เราไปดูเดี๋ยวเราไปทำแฮมเบอร์เกอร์ก่อนโอเคเราก็มาดูออเดอร์นะครับผมนี่เห็นไหม มันจะมีออเดอร์ในนี้นะครับผมเราต้องทำแฮมเบอร์เกอร์ตามรูปนี้ใช่ปะโอ้โหใครวะมึงแดกเยอะจังวะ <laughs> หมายเลขสามนี่เดี๋ยวเดี๋ยวหมายเลขห้าเขากินอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำแฮมเบอร์เกอร์กันเลยนะครับผมเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง ก่อนอื่นเราก็เอาเอาแป้งมาก่อนดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแป้งเดี๋ยวเดี๋ยวลืมถาดได้ไงวะโอ้โหบรรลัยโภชนาการ เออหยิบถาดผิดเป็นกรรมโอเคหยิบถาดเดี๋ยวผมจะทำอยู่นี่ก็ได้ ก็มาทำอยู่นี่ดีกว่าใกล้ดีเออเราก็มาทำอยู่นี่ โอเค เราก็หยิบแฮมเบอร์เกอร์ เอาแป้งมาไว้มันมีออเดอร์นี้นะเว้ยเขาต้องการมะเขือเทศหรือเปล่าใช่ปะ หยิบมะเขือเทศนะ เอาใส่นี้ โอเค ต่อไปจะเป็นผักแล้วก็เนื้อใช่ปะ ผักอันนี้ใช่ไหมโอเค นี่ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมเป็นกรรม ให้ตายเถอะเนื้อเหรอเนื้อเราต้องเอาไปย่างก่อนใช่ปะนี่เอามาย่างก่อนเว้ยลูกค้ารอสักครู่นะครับผมนะตะโกนไปหาลูกค้าก่อน ตอนนี้ขณะเนื้อที่กำลังย่างอยู่นะครับผมเดี๋ยวมันสุกหรือยังวะสุกแล้วน่าจะสุกแล้วมั้งคิดว่านะ โอเคเอาวางไว้ แล้วก็ต่อไปจะเป็นชีสด้วยเว้ย ตอนนี้ร้านโคตรวุ่นวายเลย ชีสน่าจะเอาแปะเฉยๆหรือเปล่า โอเค ต่อไปก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนี่หัวหอม แล้วก็อะไรวะกูต้องมาดูดิหรืออย่างเวรกรรมแตงกวา นี่น่าจะแตงกวาใช่ปะ ตอนนี้เราเหยียบอาหารเลยนะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายน่าจะเป็นแป้งเอาใส่โอเค แล้วก็จะเสิร์ฟนะครับผมท่านผู้ชม หมายเลขไหนวะเนี่ย เออหมายเลขไหนวะเมื่อกี้หมายเลขห้าไปไหนลูกค้าหมายเลขห้านี่ไงสวัสดี สวัสดีครับโอ้โหดูมันกินอ้าวกินแล้วก็ไปเลยเหรอโอ้โหดูลูกค้ากินท่านผู้ชมถาดเลอะเทอะกันเลยทีเดียวเราต้องเอาไปไหนวะเอามาล้างท่านผู้ชมใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชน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 โอเคเราก็เดินมาทางนี้ ร้านบรรลัยโภชนาการเอามาล้างนะท่านผู้ชมใช่ป่ะนี่ไงเอามาล้างออก ไอ้นี่ถังขยะเขาไปทำอะไรวะถาดแล้วก็เอามาใช้ต่อแบบนี้เหรอ โอเคมีออเดอร์ผมเอาออเดอร์แปดแล้วกันท่านผู้ชมมันง่ายดีเว้ยมะเขือเทศใส่ไปแล้วก็เนื้อนะใช่ป่ะ เออให้ลูกค้ากินเนื้อดิบดิเอ้าใครมาขโมยของกูไปเนี่ยพวกมึงอ่ะ ไม่ทำกันเองวะ ไอ้ตายเถอะต้องมาบริหารร้านกับพวกนี้อันนี้มันห้องอะไรวะเดี๋ยวผมขอเดินมาข้างนอกก่อนท่านผู้ชม เราแอบอู้งานแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเจ้านายด่าหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ร้านเราไม่รู้จะเจ๊งหรือเปล่าท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมาไงเนี่ยสต็อกของแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมมันสาดเข้ามาแบบนี้เลยวะ <laughs> โอเคเรามาทำออเดอร์เราต่อนะท่านผู้ชมเฮ้ยพวกมึงไม่ทำการทำงานกันเลยเหรอวะเดินเล่นอย่างเดียวเลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาผิดจะเอามะเขือเทศมาก่อนทำไมวะเราต้องเอาไอ้นี่มาก่อนดิเออโอเค บอกเลยร้านเรานี่ใส่ผงชูรสเยอะนะท่านผู้ชมอร่อยนะอันนี้เป็นสูตรลับนะเว้ย เน้นผงชูรสเว้ย อันนี้ผมจะเอาใส่เนื้อดิบนะท่านผู้ชมให้ลูกค้ากินดิบๆเว้ยเผื่อลูกค้าชอบไงท่านผู้ชมเผื่อเขาติดใจสูตรใหม่เราเว้ย ในการทำแฮมเบอร์เกอร์สุดอร่อยของเรานั่นเองเฮ้ยไอ้นี่แอบอู้ว่ะยืนดูกูทำงานเนี่ยอะไรวะเนี่ยโอเคแล้วก็เอาแป้งมาใส่เหมือนเดิม แล้วก็ถือถาดไปนะท่านผู้ชมถือถาดเราต้องกดคลิกค้างไว้นะท่านผู้ชมถ้าไม่คลิกค้างไว้มันจะโยนถาดนะท่านผู้ชม เฮ้ยนี่หมายเลขไหนวะกูจำไม่ได้เว้ย สวัสดีคุณลูกค้าเอ้ยเอาไปกินซะไม่กินได้ไงเนี่ยเอาไปกินเออกินเป็นไงเนื้อดิบอร่อยเปล่าอร่อยค่ะอร่อยค่ะอร่อยมากๆเลยเนื้อดิบค่ะ โอ้โหผักตกพื้นไม่สะอาดใส่ไปเลยบอกแล้วอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม <laughs> เอาเนื้อมาย่างท่านผู้ชมไม่มีซอยจุแฮมเบอร์เกอร์หรือไงวะเอาแบบดิบๆไปเลยใช่ปะเอ้ยยัดเคเราได้กำไรวะท่านผู้ชมเป็นไง เราบริหารร้านจัดการดีนะได้กำไรนะท่านผู้ชมเห็นปะอะไรวะเนี่ย ร้านทำไมมันวุ่นวายจังเลย ไปเอาไปเสิร์ฟลูกค้าท่านผู้ชม อันนี้เป็นเป็นเทรนใหม่นะท่านผู้ชมนะลูกค้าต้องกินแฮมเบอร์เกอร์ดิบเว้ย เป็นแฮมเบอร์เกอร์ซอยจุนะของทางภาคอีสานประเทศไทยเรานะครับผม สวัสดีคุณลูกค้าเสิร์ฟโดยการเหยียบโต๊ะเลยเอาไปกินซะเห็นไหมลูกค้าเขาอร่อยนะท่านผู้ชม <laughs> กินเสร็จกลับบ้านเลยอันนี้ใครเนี่ยอันนี้ก็ลูกค้าเราเลยท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าถาดหมดเว้ยท่านผู้ชมทำไงดีวะ ไอ้พวกนี้ไม่เก็บถาดหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองดูก่อนมันไม่เก็บถาดหรือเปล่า ทำไมถาดมันไม่มีใช้วะ นี่ไงเราต้องเก็บมาแล้วก็เอาไปล้างดีวะเฮ้ยพวกพนักงานพวกเนี้ยต้องเอามาล้างนะท่านผู้ชมนะนึกว่าขึ้นสนิมเมนกำถาด <laughs> มึงไปสีน้ำตาลเดียวเฮ้ยอย่ามาขวางทางดิวะ เอาเอาเอาโอ้โหถาดตกพื้นสกปรกอีกแล้วร้านเราไม่เน้นความสะอาด <laughs> ดูจากพนักงานโอเคตอนนี้ผมจะไปย่างเนื้อนะท่านผู้ชมเอ้ยใครมาย่างขนมปังวะเนี่ยเดี๋ยวใครมาทำเนื้อไหมนี่ อันนี้เอาทิ้งด้วยมันไหม้แล้วกินไม่ได้เว้ยไม่ดีต่อสุขภาพนะตอนนี้เนื้อเราก็เอามาย่างเฮ้ยอย่าเอามาย่างเล่นดิว่าเนื้อเนื้อหมดแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เวรกรรมทำไงดี เห็นป่ะมันจะมีตัวเลขกำกับอยู่ไว้ว่าอะไรหมดอะไรเหลือนะ ผมเอาออเดอร์ไหนก็เอานะเฮ้ยท่านผู้ชมเนื้อสุกแล้วนี่หอมๆเลยแล้วก็เอาใส่ไปซะ พอเนื้อใส่ไปเสร็จแล้วก็เอาผักนะท่านผู้ชมนะ ลูกค้าชอบกินผักแล้วก็เอาผักใส่ต่อไปจะเป็นชีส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 เหลือชิ้นเดียวชิ้นสุดท้ายด้วยนะชีสนะโอ้โหกินแตงกวาใส่ไปเฮ้ยอย่ามาเหยียบออเดอร์ฉันดิเฮ้ยเองอ่ะ มาเหยียบออเดอร์เราอ่ะท่านผู้ชมมา เฮ้ยเฮ้ยใครขโมยอ่ะเฮ้ยท่านผู้ชม เอามันเอาของเราไปทิ้งเฉยอ่ะเอ้า เฮ้ยมึงบ้าปะเนี่ยมึงเจ๋งนะเนี่ย ไอ้มันมาหยิบของผมไปทิ้งอ่ะอะไรวะมึงต้องการอะไร ไอ้ตายเถอะขาดทุนแน่เลยวันนี้นะผู้ชมเราโอ้โหจะรอดปะเนี่ยโอเคอันนี้ผมจะช่วยคนนี้ไปเสิร์ฟแล้วกันนะผู้ชมอันนี้ผมแย่งเขาไปเสิร์ฟแฮมเบอร์เกอร์ไม่มีเนื้อนะผู้ชมลูกค้าจะกินหรือเปล่า เสิร์ฟโต๊ะนี้ดีกว่า เอาไปกินซะ ได้แปดดอลลาร์นะผู้ชมนะเรียบร้อย แฮมเบอร์เกอร์ไม่มีเนื้อนะผู้ชมเนื้อหมดแล้วเนื้อร้านเราหมดแล้วไม่ไหวแล้วเนื้อหมดแล้วเฮ้ยเนื้อเนื้อมาเติมแล้วว่ะมีแปดชิ้นแล้วเว้ย ตอนนี้ถาดหมดนะเวรกรรมไม่มีถาดว่ะ เอ้ยรถรถส่งของเรามาอีกแล้วทิ้งอะไรมาอีกทีนี้เราดู <laughs> ดูมันทิ้งมาให้มีก้อนหินเลยเหรอ <laughs> มันทิ้งก้อนหินไว้ให้เรารู้เลย เนื้อย่างย่างไปเลย อุ้ยหอมจังเลยเนื้อโคตรหอมเลยท่านผู้ชมหอมมากเลย พอละย่างแค่นี้เปลืองไฟเอาแล้วถาดผมหายไปไหนอีกอ่ะพวกเนี้ย อะไรมันเนี่ย โอ้ไม่ เสิร์ฟแค่นี้พอผักไม่ใส่ <laughs> อันนี้ใส่แต่เนื้อนะท่านผู้ชมมีเดียมไลของเราสวัสดีครับคุณลูกค้าเอาไปกินซะ ให้ท่านผู้ชมตอนนี้รถทัวร์เขาจะมาจอดร้านเราหรือเปล่า เป็นนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวจะมากินแฮมเบอร์เกอร์ร้านเราแล้วเห็นไหมคนนี้เขาดีใจกระโดดหย่อยๆเลยเมื่อกี้เห็นไหมเขาดีใจ <laughs> นี่เห็นไหมเรามีพนักงานนะครับผมนะมาโฆษณาแฮมเบอร์เกอร์แสนอร่อยในย่านนี้นะครับผมนะ <laughs> ไอ้ไหนรถทัวร์ไม่มีนักท่องเที่ยวลงมาเลยวันนี้ ตอนนี้ผมได้เตรียมแฮมเบอร์เกอร์ทีเด็ดไว้แล้วนะครับผมก็คือแฮมเบอร์เกอร์ใส่เนื้อดิบนะครับผมสามชั้นนะครับผมแล้วก็เนื้อสุกชั้นหนึ่งรองด้วยชีสนะครับผมนะก็คือซอยจุแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมนะ <laughs> มาแล้วท่านผู้ชมลูกค้าเข้ามาแล้วมีจิ้งจอกเก้าหางด้วย <laughs> ใครวะ เอ้ยอันนี้เขามากินเลยแล้วเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วแฮมเบอร์เกอร์ซอยจุผมอร่อยนะท่านผู้ชมนะ มาได้ครับผมร้านเรานะครับผมดูแลอย่างไพ่ใส่ใจอย่างมาราคาเป็นกันเองนะครับผมอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม อร่อยลึกซึ้งโปรเต็กตึงยืนรอนะครับผมเตรียมตัวเข้ามากันได้เลยนะครับผมนะถ้าใครอยากกินเบอร์เกอร์ที่แสนอร่อยนะครับผมนะนี่ครับคุณลูกค้าครับรอสักครู่นะครับผม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถาดหลุดมือ กินให้อร่อยนะครับคุณลูกค้า <laughs> กินให้อร่อยนะครับผมครับคุณลูกค้ากินไปซะ ไม่อร่อยงั้นเลย แต่มึงแดกหมดเลยนะ <laughs> มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับแบบ Burger Game นะครับผมการบริหารจัดการ ร้านแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะก็บอกเลยโคตรวุ่นวายดูดิแต่ละคน <laughs> โอเคนะครับผมนะถ้าใครอยากเล่นก็ลองมาเล่นกันได้ให้ใครวะเนี่ยทำไมไม่ไปเสิร์ฟลูกค้าวะเนี่ยเอ้ยเอาไปกินอีกถาดหนึ่งป่ะไปกินซะ ให้ใครมันใส่เนื้ออะไรให้ลูกค้าวะเนี่ยโอเคเราลองเสิร์ฟให้ลูกค้าลูกค้าไม่กินเฮ้ย เอ็งว่าเลยแฮมเบอร์เกอร์ร้านพวกเราไม่อร่อยงั้นหรือ ต้องกินอันนี้คือการบังคับให้กินอ้าวโอเคกินหมดเลย เอ้ยเหลืออีกถาดหนึ่งนะผู้ชมโอเค ถาดนี้เอามาให้ลูกค้าคนนี้นะเฮ้ยเขากินนะ มาท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะถ้าใครอยากเล่นนะครับผมนะ การบริหารจัดการร้านแฮมเบอร์เกอร์โคตรวุ่นวายเลย <laughs> โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย